สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองนะครับ ใช้ตัว สามสิบสอง Rack เช่นเดิมนะครับผม เราจะมา mix กลองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นเป็นเพลงสั้นๆดูนะครับ โดยที่เหมือนเดิมครับ เราจะควบคุมทุกอย่างด้วย สามสิบสอง Rack นะครับ แต่เราจะมาต่อใช้ plugin นะครับใน Wave แต่ plugin Wave เนี่ยครับผมก็จะใส่แค่เป็นตัว set rack นะครับของ Wave แค่นั้นนะฮะ ส่วนเอฟเฟกผมจะใช้เอฟเฟกจากตัวนี้นะครับ แล้วเราจะมาฟัง sound ทั้งหมดนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ที่อัดทั้ง record ทั้งเบสนะครับ แล้วก็กลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงที่ได้มาจาก X สามสิบสอง Rack กันดูว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นยังไงนะครับ